คนที่มาดูใหม่ ทั้งหลาย วันนี้ ผมไม่อะไรมากแค่จะมาให้ดูผลใน นี่ตัวผมแลกมา โคตรตึงโคตรเยอะอ่ะ ไม่มีผลทีเล็กด้วย ดู ผลกากาก็แลกไปหมดแล้วนะฮะ จริงผมมีประตูนะแต่ผมแลกไป อันนี้ผล Love Fruit กับ ผลอะไรผมเวกอะ แลกไป แต่ผมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคมไหม แต่ผมที่รู้ก็คือ หลักๆเลย มารีวิว ผลประตูกันนะฮะ เพิ่งแลกมาได้มาใหม่ล้อเล่นแค่ซื้อมา นี่นะฮะ ยังไม่ถึง300มากนะฮะ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วเดี๋ยวผม คลิปหน้าผมอาจจะ ทำอะไรนะ ทำดับโคเด้งนะ ก็ผมมีผมประตูไงทำง่ายขึ้นเยอะดู เราไปไหนก็ได้ผมรู้หมดแล้ว ผมมาภาษาอังกฤษไม่เป็นหรอกผมแค่วับมาวับไป ให้จำอ่ะ นึงขอครูดาวก่อน ครูดาว โอเค อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ก็คือลงดันฮะ อันนี้อะไร ไร อะไรอะ แล้วก็ปราสาทน้ำแข็ง ดีหมดก็คืออะไรนะตรง แถวนั้นอ่ะผมไม่รู้กัน ง่ายๆผมจำได้หมดแล้วอันนี้บ้านหมอดอนก็คือทำเผ่าวี3นะฮะ นี่คือค่ายทหารก็ ค่ายทหารอะไรนะ คันโดฟามิงเกอร์อ่ะ อันนี้ปราสาทน้ำแข็งก็ตรงนั้น ปราสาทน้ำแข็ง อันนี้ก็คือลาดก็คือ ที่ลงอะไรนะ ใช่ปะลงจริงเลย ลงรอที่ไปรอปฏิรอ เดี๋ยวรอครูดาวแป๊บ ครูดาวเสร็จแล้วไปว่าไปที่ หา ไม่ไหนรู้ว่าคาเฟ่กัน ที่คาเฟ่เอ้ย ขอแลกผ่อนก่อน ผมไม่มีใครแลกกับศพเนี่ย นี่มีหมอกดด้วย ผมแต่งตัวมาใหม่ใช่ปะครับใช่เปล่า เมียคิด นี่ผมใส่ฮะคือสีรุ้งนะฮะ แต่ผมว่ามันไม่เท่สักเท่าไหร่อ่ะก็เลยสีเขียวดูเท่ว่ะ ดูเท่เท่ดาบ ผมแลกไปแล้วอ่ะ55เลย คนไม่ได้ถึงสักเท่าไหร่นะ คลิปนี้ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ เอ๊ะ ขอแป๊บนึง ยังไม่จบ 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 จบจริงๆแล้ว บ๊ายบายนะครับ